สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Let's Read the Card อ่านไพ่กันนะคะ วันนี้ค่ะพลอยมาในหัวข้อความรักของคุณและเขาจากนี้นะคะ โดยที่จะมีโปสการ์ดทั้งหมด 3 ใบนะคะ ก็คือภาพที่ 1 2 3 ให้ได้เลือกกันนะคะ โดยที่ทั้ง 3 ใบนี้นะคะ เป็นของศิลปินชาวไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจสามารถไป ติดตามได้นะคะ ที่นี่เลย มากุโร่นะคะ ใน IG นะคะ หรือว่าตามช่องทางอื่นๆก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เลือกภาพที่ดึงดูดใจนะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือก โปสการ์ดใบที่ 1 นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ความรักของคุณและเขาจากนี้ เรามาดูกันก่อนนะคะว่า สถานการณ์ความรักของคุณและเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าดูแล้วไม่ใช่ไม่ตรงนะคะ ลองเลือกกองอื่นได้นะคะ อาจจะต้อง ขออนุญาตทับ โปสการ์ดไปก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่เราก็ใบค่อนข้างใหญ่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ความรักของคุณและเขาในช่วงนี้ก่อนนะคะ โดยที่ เท่าที่จากไพ่นะคะ เหมือนคุณกับเขาเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ต่างคนเนี่ยต่างโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ อาจจะหาเวลาเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่เขาคนนี้เนี่ยจะค่อนข้างอยู่ห่างไกลจากคุณเหมือนกัน แต่ว่าคุณกับเขาทั้งคู่เนี่ยมีความรักความชอบให้กันมากๆนะคะ คือเหมือนคุณกับเขาเนี่ยก็มีอุปสรรคในเรื่องของความรัก ไม่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทาง ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่า ความแตกต่างในเรื่องของอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้เช่นกันนะคะ ก็คือมันจะมีความแบบห่างไกล มันจะมีความแบบว่าหน้าที่การงานแตกต่างกันด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยก็พยายามที่จะจับมือฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปด้วยกัน แล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าถึงแม้ว่า คุณกับเขาอะจะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าเวลาได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าเวลาที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณและเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนทำตัวให้แบบ กลมกลืนกัน ทำตัวให้เป็นแบบคนธรรมดาที่อยู่ด้วยกัน มีความแบบอบอุ่น มีความรัก สามารถทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆได้ ไม่ได้มีความแบ่งแยกในเรื่องของความแตกต่างตรงนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า <coughs> แล้วความรักของคุณและเขาจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคุณและเขาจากนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยก็จะแบบ รวมใจกันในการแบบต่อต้านอุปสรรค สามารถที่จะ ทำแบบเหมือนเราไม่ได้สนใจอะไรกับสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามารบกวนในชีวิตของพวกเรานะคะ ความรักต่อจากนี้ของคุณและเขาเนี่ย จะเป็นการเทหมดหน้าตักทุ่มเทให้กับความรักกันอย่างเต็มที่นะคะ มีความรักความห่วงใยให้แก่กัน ยิ่งมีอุปสรรคมากแค่ไหน คุณและเขาเนี่ยก็จะยิ่งรักกัน ยิ่งห่วงใยกันมากขึ้นกว่าเดิม จะมีการหาเวลาหรือว่าจะมีการแสดงออกในเรื่องของความรักความห่วงใยเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะคะ แล้วเวลาที่ เขาเนี่ยกับตัวคุณเนี่ยก็จะมีความพร้อม มีการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านี้ไปในอนาคตด้วยนะคะ คือคุณกับเขาเนี่ยจะไม่หยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้แน่นอน แต่ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ยไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็ มีความพร้อมในการที่จะพัฒนาให้มันมีความมั่นคง แล้วก็ สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ในอนาคตอย่างราบรื่นและมั่นคงนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะว่า ความรักของคุณและเขาจากนี้ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรบ้างนะคะ ที่จะให้ความรัก จากนี้เนี่ยออกมา ดีนะคะ Give love นั่นเอง เชื่อมกันไหมคะเพื่อนๆ พอรู้สึกว่าทุกครั้งที่พลอยทำคลิปเนี่ยไพ่เนี่ยจะออกมาแบบเชื่อมกันค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ดูหลายๆคลิปของพลอยนะคะ Give love เทหมดหน้าตักความห่วงใย จริงๆแล้วเนี่ย คำแนะนำของไพ่คือไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจากเนี้ยค่ะ คนทั้งคู่เนี่ยก็จะให้ความรักความห่วงใยให้กันแบบเต็มที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณและเขาเนี่ย ให้ความรักโดยที่แบบ ย่นระยะห่าง กันเข้ามาค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยก็คือจะดีแล้วก็จะเป็นอะไรที่มั่นคงแน่วแน่แน่นอนนะคะ อยากจะให้แบบแสดงออกมาไม่ต้องกังวล คือตอนนี้อาจจะกังวลในเรื่องของระยะทางหรือว่าความแตกต่าง ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างในเรื่องของฐานะ หรือว่าหน้าที่การงานสัญชาติเชื้อชาติอะค่ะ แต่ถ้าคุณทั้งคู่เนี่ยมีการให้ความรักความห่วงใยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเนี่ย เท่านั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณต่อจากนี้เนี่ยก็จะ มีแต่ความสุขแล้วก็มั่นคงนะคะ เตรียมพร้อมไปสู่ระดับความสัมพันธ์ที่มากขึ้นกว่าตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ โปสการ์ดใบที่1นะคะ ยังไงก็เป็นยังไงก็คือพลอยฝากคอมเมนต์นะคะ กด Like แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Let's Read the Card ด้วยนะคะ แล้วมาอ่านไพ่กันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกโปสการ์ดใบที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณและเขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ หากไม่ใช่ไม่ตรงสามารถที่จะลองดูเป็นกองอื่นนะคะได้ สถานการณ์ความรักของคุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักของคุณและเขาในตอนนี้นะคะ <coughs> จะเห็นเลยว่าค่อนข้างยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆอาจจะมี การพูดคุยกันแล้วด้วยนะคะ ว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปในด้านไหนหรือว่ามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณเนี่ยค่อนข้างมีความสุขเลย ได้ใช้เวลาได้ใช้ความคิดอยู่กับเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าทำอะไรเนี่ยคุณก็ มีความสุข คุณก็แบบจะคิดถึงเขา คิดถึงว่าแบบ เอ๊ะ เราจะไปยังไงต่อ เราจะทำยังไงนะคะ คือไม่ว่าทำอะไรเนี่ยก็จะคิดถึงแต่เรื่องของความรัก มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเรื่อยๆ บางคนเนี่ยอาจจะมีการขอขยับขยายสถานะความสัมพันธ์แล้วด้วยซ้ำนะคะ คือทำอะไรตอนนี้มันก็มีความสุขไปหมด มันสามารถอยู่ด้วยกันได้เรื่อยๆ มีกิจกรรม มีอะไรที่ชอบเหมือนกันนะคะ ตัวของเขาเองเนี่ยก็ให้ความสบายกายสบายใจกับคุณ คุณก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ โห คือ ตอนเนี้ยชีวิตมันเหมือนแบบอยู่ใน สถานการณ์อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อบอวลไปด้วยความรักแล้วก็ความสุขนะคะ มาดูกันดีกว่าว่า แล้วความรักของคุณและเขาจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ความสุขนะคะ ความสุข ความรักของคุณและเขาจากนี้นะคะ รอแค่เวลาที่สำคัญนะคะ เนี่ยพลอยคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีการพูดคุยหรือว่ามีการตกลงในเรื่องของการขยับความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะแค่แบบรอในช่วงของเวลาสำคัญที่จะทำให้มันเนี่ยเป็นจริง แล้วก็เป็นอย่างที่เราเนี่ยวางแผนเอาไว้นะคะ อาจจะมีการแบบง้องอนงอนกันบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะยังไงเนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยก็ จะได้สมหวังนะคะ แล้วก็ได้ในสิ่งที่ต้องการกันอยู่ดี คุณกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหมือนเป็นความสบายใจของกันและกันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยก็จะหายโกรธหายงอนกันไปเอง แล้วก็จะกลับมามีความสุขกันเหมือนเดิม มันเหมือนมันมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่แล้วอะค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง ความสัมพันธ์เนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะแบบราบเรียบไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้มีเรื่องกุ้มใจปวดใจปวดหัวอะไรให้กับคุณและเขาเลย ทั้งสองคนเนี่ย คือจะไปกันแบบ เรียบๆมีความสุขต่างคนต่าง ให้กันและกันนะคะ คือมันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นศีลเสมอกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องแบบทุกข์ใจหรือว่าปวดหัว ทั้งนี้เนี่ย นานๆเข้าเนี่ยอาจจะทำให้เราและเขาเนี่ยเบื่อกันได้ ด้วยความที่มันแบบราบเรียบไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้มีเรื่องให้ต้องแบบทะเลาะกันเนี่ย มันอาจจะแบบเบื่อในเรื่องของ คนรักบางคนเนี่ยเขาจะชอบแบบหาเรื่องทะเลาะกันเพื่อที่จะได้ มีอะไรตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าในคู่ของคุณเนี่ยอาจจะหาเวลาแบบไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวทะเลด้วยกัน หรือว่าไปปาร์ตี้สังสรรค์จะได้เพิ่มความตื่นเต้นให้กับคู่ของคุณด้วย จะได้แบบไม่เบื่อนะคะ เพราะยังไงคุณกับเขาก็คือเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจาก ไพ่กันดีกว่าค่ะว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณและเขานะคะ เป็นความรักของคุณและเขาจากนี้จะทำยังไงให้แบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ Speak your mind ไม่อยากฟัง คู่กับ Speak your mind นะคะ อย่างที่ เราอ่านกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่บอกว่า มันจะอาจจะมีความแบบราบลื่นราบเรียบเกินไป เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราทั้งคู่เนี่ยคือมันเหมาะสมมันไม่แทบจะไม่มีอะไรที่จะต้องแบบปรับกันเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ค่ะก็คือไพ่เขาแนะนำนะคะ ว่าถ้าอยากให้ดีขึ้นดีขึ้นกว่านี้นะคะ มีอะไรเนี่ยก็คือให้พูดมันออกมาค่ะ อย่าได้เก็บ คุณอาจจะมองว่า ก็ดีแล้วไม่ได้อยากปรับอะไรเป็นอย่างนี้ก็โอเคแล้วสำหรับเขาและฉันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณนะคะจะรู้ดีที่สุดว่าตอนนี้ในใจอะรู้สึกยังไง อยากได้อะไรและได้พูดหรือว่าได้แสดงออกมาจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เขาก็เลยแนะนำว่าให้คุณเนี่ยพูดในสิ่งที่อยู่ในใจออกมานะคะ อย่าเก็บอย่าได้กังวลหรือว่า แบบไม่อยากบอกเขารู้สึกว่าถ้าบอกแล้วเนี่ยกลัวจะมีปัญหา ให้คุณเนี่ยพูดมันออกมา เพราะว่าถ้าคุณเก็บเอาไว้มากๆ เก็บเอาไว้นานๆนะคะ เขาไม่รู้ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่อึดอัด แล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเปลี่ยนไปได้นะคะ ก็จะเป็น คำทำนายของผู้ที่เลือกโปสการ์ดใบที่2นะคะ ยังไงพลอยฝากกด Like Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Let's Read the Card ด้วยนะคะ มีอะไรก็คือ comment กันเอาไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกโปสการ์ดใบที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณและเขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงสามารถที่จะลองฟัง โปสการ์ดใบอื่นดูได้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณและเขาตอนนี้เป็นอย่างไร แค่เห็นใบที่2ก็ใจชื้นแล้ว ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ความรักของคุณและเขานะคะ ทั้งตัวคุณและเขาเนี่ยแทบจะไม่โฟกัสอะไรเลย นอกจากโฟกัสกันและกันนะคะ คือมันมีความแบบยึดมั่นถือมั่น ตั้งมั่นอยู่ในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบทั้งรักทั้งหลงกันนะคะ คือแบบ ไม่อยากสนใจอะไรเลย อยากสนใจแค่เรื่องของเราสองคนนะคะ มันมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้แล้วก็อยู่ด้วยกัน มีแนวโน้มนะคะที่จะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็อาจหรือว่าอาจจะเป็นคนไกลก็ได้เหมือนกันสำหรับไพ่ The World นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆใบนี้เนี่ย ก็สื่อได้ว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยยึดติดกันและกันเป็นโลกของกันและกันได้เช่นกันนะคะ คือไม่วอกแวกเลย แล้วก็ไม่มีการแบบไปมองเรื่องอื่นหรือว่าคนอื่นเลย คือเหมือนตอนนี้มันเป็นทั้งความรักแล้วก็ความหลงอยู่ในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันก็คือแบบ ค่อนข้างติด skinship กันด้วยนะคะ มันมีความ ออร่าของความรักเนี่ยแผ่ออกมาแบบเต็มที่เลย อยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ไม่อยากไปไหน ไม่อยากทำอะไร อยากจะอยู่กับเธอ อยากจะโฟกัสแต่เรื่องของเธออย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันว่า แล้วความรักของคุณและเขาจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ อาจจะมี เรื่องหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามานะคะทำให้คุณและเขาเนี่ยไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนสถานการณ์ความรักของคุณตอนนี้เนี่ยคือคนทั้งคู่เนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลย นอกจากเรื่องของ กันและกัน นอกจากเรื่องความรักของเรานะคะ มันมีทั้งความรักความหลงอยู่ในนั้น แล้วพอมันมีเรื่องอะไรที่แบบอยู่ๆ เข้ามาเนี่ย อย่างเช่นเขาเนี่ยอาจจะต้องแบบไปทำงานในที่ไกลๆ คุณและเขาเนี่ยจะต้องแบบเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเนี่ย มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบตกใจเป็นสิ่งที่อยู่ๆก็เข้ามานะคะ ทำให้เราและเขาเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จากนี้เนี่ยมันจะมีแบบ อะไรหลายๆอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นเรื่องงานปัญหาต่างๆเนี่ยทำให้คุณและเขาเนี่ยจะต้องแบบเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกัน จะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์เป็นหลักนะคะ จะไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันใช้เวลาหรือว่ามีความแบบ skinship อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ มันจะต้องมี สิ่งเหล่านี้อยู่ๆเข้ามาแบบกระทันหันทำให้คุณและเขาเนี่ย ต้องแบบว่าตกใจแล้วก็ตั้งตัวไม่ทันด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะมันก็คือมันเหมือนเป็นแบบ เวลาที่เราทำอะไรที่เราแบบชอบมากๆเนี่ย บางทีมันอาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคหรืออะไรเนี่ยเข้ามาขัดทำให้เรารู้สึกเอ๊ะอะขึ้นมาได้บ้างนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยจะผ่านพ้นเรื่องเหล่านี้ไปได้ด้วยความรักที่มีให้แก่กัน การอยู่ไกลกันเนี่ยหรือว่าการต้อง ไม่ได้อยู่ใกล้กันจากกัน หรือว่ามีเรื่องที่ต่างคนต่างต้องไปทำเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ ระยะทางก็จะช่วยทำให้พิสูจน์ความรักในครั้งนี้เช่นกัน เรายังสามารถติดต่อออนไลน์ด้วยกันได้นะคะ มีอุปสรรคเข้ามาก็สามารถที่จะช่วยกันฝ่าฟันไปได้ เพื่อที่จะได้ดูว่าคุณและเขาเนี่ยสามารถที่จะไปได้ ไกลได้แค่ไหนนะคะ มันก็จะสามารถดูได้จากการที่มีอุปสรรคเข้ามาแล้วเราสองคนเนี่ยช่วยกันฝ่าฟันกันไปได้อย่างไงด้วยนะคะ เดี๋ยว ลองมาดู คำแนะนำจากไพ่กันนะคะว่าไพ่เนี่ยมีคำแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะสำหรับความรักของคุณและเขาจากนี้คุณต้องทำยังไงดีเพื่อให้ความรักของคุณและเขาจากนี้เนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นนะคะ <coughs> มีเบิร์ดนะคะนี่ <coughs> ขอโทษด้วยค่ะ คำแนะนำนะคะก็จะเชื่อมกับการที่ มันจะมีอะไร เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณและเขาเนี่ยจากที่ได้อยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันนะคะก็จะต้องอยู่ห่างกัน เน้นการสื่อสารจากออนไลน์หรือว่าระยะทางไกลเป็นหลักนะคะ ซึ่งคำแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆตรงเนี้ยให้เราใช้ช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการทำสิ่งใหม่ๆเกิดใหม่นะคะจากที่เราเนี่ยอาจจะละเลยในเรื่องของการดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอกให้คุณใช้ช่วงเวลาเนี่ยที่ต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะหรือว่า ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมเนี่ยเอามาดูแลตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากขึ้นนะคะเมื่อคุณรักตัวเองเมื่อคุณดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเนี่ยยังไงเนี่ยเขาก็ไปไหนจากคุณไม่ได้อยู่แล้วนะคะเขาก็จะยิ่งแบบรักยิ่งหลงคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะใครๆก็ชอบคนที่ดูดีหรือว่าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอยู่แล้วนะคะคุณเนี่ยจะได้เอาเวลาตรงนี้เนี่ยมารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกโปสการ์ดใบที่3นะคะเป็นยังไงกันบ้างก็ comment กันเอาไว้ได้เลยนะคะยังไงพลอยฝากกด Like Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Let's Read the Card ด้วยนะคะแล้วเรามาอ่านไพ่กันอีกนะคะสวัสดีค่ะ